เป็นไงหงไฟต์นี้ดูแล้ว พอใจร่างกายเราดีขึ้นป่ะ
ร่างกายดีขึ้นครับ แต่ความความเร็วยังไม่ยังไม่ได้ครับ
ยังไม่ได้นะ
ความเร็วยังไม่ได้ครับ
ไฟต์นี้ดูว่าเราแพ้เพราะอะไร
ก็หลายอย่างครับ เราเสียหลักด้วยเราก็ เออยกห้าเราไม่เข้าด้วยกลัวล้มเหมือนเขาวที่แล้วเขาวที่แล้วเราเข้ายกห้า
อ่า ล้มทีเดียวแพ้เลย
ใช่ครับนี่ก็กลัวว่าจะเป็นเหมือนเขาแล้ว ก็ก็เลยยังไม่เข้า
อ่า
ครับ ก็คิดว่ามันสูสีกันอยู่
แล้วแล้ว
ครับ
แล้วดูว่าศิวกรวันนี้น้องเขาชกเป็นไงบ้าง
ก็ก็แข็งแรงครับก็เบียดเบียดได้เบียดได้
แข็งแรง เบียดได้นะ
เบียดได้ครับ
แล้วถ้ามีโอกาสในข้างหน้านี่อยากจะล้างตายสักครั้งไหม
ก็ครับก็มองโปรโมเตอร์ครับ ก็จัดอีกได้ครับ ก็พร้อมต่อยครับ
พิกัดนี้นะ
อย่างนี้นะครับ
ไม่มีปัญหา เพราะตอนนี้คือร่างกายเราดีหมดแล้ว
อืม ร่างกายก็เริ่มมาดีแล้วครับ
แต่ว่ายังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
ยังไม่ร้อยครับ
แล้วก็อยากจะฝากอะไรถึงแฟนมวยนิดนึง
แล้วก็ฝากเอ่อขอโทษแฟนมวยครับก็ผิดหวังอีกตามเคย ก็จะเก็บไปพัฒนาตัวเองครับไฟต์หน้าก็จะทำให้ดีกว่านี้ครับ
ตอนนี้
ก็จะแจ้งเกิดให้ได้ครับ
ห้าไฟต์ติดแล้ว
ครับ
มันต้องมีไฟต์ที่หกว่าหงไม่มีแล้วนะ
ครับ
ไฟต์ที่หกนี้ต้องชนะนะ
ต้องชนะแล้วครับ ต้องเกิดบ้างนะครับ
อ่า ต้องชนะอยู่แล้วสู้สู้อย่างเดียว อย่าท้อ
ครับ
รู้ป่ะอ่า อย่าท้ออย่างเดียว โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรกีฬา
แขนเขาเหรอ
ครับโอ้ยกระดูกแข็ง
ว้าวไม่ไงวันนี้ดิว
ก็ดีชนะครับภูมิใจมากครับ
อะนั่งล่างนั่งล่างนั่งล่างจะได้นวดได้ เป็นไงเป็นไง ลูกเกมมันลำบากขนาดไหนยากยากยังไงบ้าง
พี่เขาแข็งมากครับผม
แข็งมากนะ
ครับ
ไปดูด้วย
กระดูกแข็งโป๊กเลยครับ
เตะกระดูก
เอ็โดนแขนดูกระดูกแข็งโป๊กเลย
คือวันเนี้ย คิดว่าเราชนะลูกไหนดิว
ก็แข้งกับตีนแล้วก็มีเขาจะไส้ครับครับ
จังหวะนะ อืม
วันนี้ตกลงอัดฉีดเท่าไหร่ครับเนี่ย
แล้ว
ประมาณห้าหมื่นถึงห้าหมื่น
ห้าหมื่นบาท
ครับใช่ครับ
เราช่วงช่วงปลายยกห้าที่เขาเดินเตะได้ จังหวะนั้นเสียวไหมมีหวั่นบ้างไหมว่า
ก็มีเสียครับ ตอนนั้นก็เจ็บขาตอนแรกว่าจะเตะแต่เตะก็ฝืนแล้ว
ก็พยายามคุมเกมใช่ไหม
ครับผมคอยบัง
อะชนะลงมาแล้ว อยากจะขอบคุณใครบ้างฮะ
ก็ขอบคุณเสียแขกครับที่คอยสนับสนุนมาตลอด แล้วก็โอเคครับ แล้วก็เทรนเนอร์หวังครับผมที่คอยรอบเอาคอยนี่ตลอดครับ
ครับ อาชีพสองหมื่นใช่ไหมเห็นเขาบอกอยากอยากจะขออีกสักไฟต์พิกัดเดิมเราว่าไงบ้าง
ได้ครับได้ครับ
พิกัดร้อยสามเจ็ด
ครับผมได้ทำเจ็ด
โอเค นะอ่ะ
แต่ว่าธนญชัยนี่พูดถึงว่ากระดูกโคตรแข็งเลยอะ
แข็งแข็งมาก
เตะเตะไปนี่เจ็บเองเนี่ย
เจ็บเองครับกระดูกแข็งโป๊กเลย
เอาละครับ แต่ก็ถึงจะแข็งยังไงก็ชนะลงมาได้นะครับ
คือพิกัดดีที่สุดของเราประมาณพิกัดเท่าไหร่ครับ
ต่ำสุดก็ร้อยสามเจ็ดเนี่ยครับ
ร้อยสามเจ็ด
ครับต่ำสุดครับ
เราก็
ทำได้แล้ว
สามแปดสามเก้าเราต่อยได้หมด
ต่อยได้ครับ
เป็นไงรุ่งกิจแสงมณีเราฟอร์มดีแบบนี้เนี่ย
ครับอ้าวขอให้ฟอร์มดีๆกว่านี้กันหน่อยครับ
อืมการ
ก็อยากต่อยอยู่
อืมการรุ่งกิจเป็นไง
ก็ได้อยู่ครับ
อืม
พอชนะก็ไฟต์สองไฟต์อะครับ ก็ชนได้ครับ
เราซ้อมตอนนี้ซ้อมอยู่ที่บีเคใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
อายุเท่าไหร่ทิวอายุเท่าไหร่ครับ
อายุยี่สิบเอ็ดครับผม
อืมเป็นคนสตูลใช่ไหม
ครับคุณ
ฝากอะไรถึงแฟนคลับสตูลนะครับ
ก็ขอบคุณทุกคนครับที่ช่วยเชียร์และช่วยเชียร์ผมวันนี้เอาชนะกับผมฟังให้ได้ครับ
ครับผมน้องยินดีด้วยครับ
ขอบคุณครับ
ของศิวกร